กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายกันเบิดกัน สุคู่สู่คน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยในสำหรับวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเก้าตอนเช้าๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกระทั่งบ่าวเก้าก็สิพาพี่พาน้องมาหาทาง เพื่อนแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยก็สิมาเบิ่งแม่เฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นอ่าเจ็บท้องพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เพิ่นเจ็บท้อง เจ็บในท้องน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ได้ยินทางอ่าแม่เฒ่าเพิ่นว่าตามที่เล่าอาการให้ฟังแบบสั้นพี่น้องเนาะ อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เข้าไปถามเรื่องราวทางแม่เฒ่าเพิ่นเลยพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นเจ็บท้องเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยเข้าไปสอบถามเรื่องราวเพิ่นเลยพี่น้องไปกันเลย มาเพิ่นก็นอนอยู่ข้างในพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยู่ข้างในเฮือนพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเพิ่นเจ็บท้องบ่สำบายแน่พี่น้องเอ้ย ก็ เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาหาทางว่าเก้าว่าอันนั้นเด้อเพิ่นว่าว่าเก้าถ่ายให้ แม่เฒ่าถ่ายแม่เฒ่าให้เบิ่งแน่เพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าอยากสอบถามว่าอาการเพิ่นเป็นจังใดพี่น้องเอ้ย ทางสาวรุ่นก็จะเฮ็ดไปสั่งลูกกุกละกั่วอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดี
โดยสบายด
เฮ้ยี
ผู้เพิ่นแต่งโตวอยู่พี่น้องเอ้ยทางสาวรุ่นก็ได้
เรียผม
ย่างไปหาทางแม่เฒ่าก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาสบายดีแม่สบายดี
สบายดี
โดย <laughs> เป็นจังไดคือว่าบ่สำบายวะ
เป็นบ่สำบายแล้วเป็น ปวดเป็นมึนคือเก่าบัดวานนี่บัดเป็น
อื
เจ็บท้องน้อยวานนี่ว่าขออนุญาตนำพี่น้อง
ม โดย
อันอยู่ไปอยู่มาแหละถ่ายถ่ายเบาเฮานี่จะถ่ายเบาแล้วหลุด ปวดปั้นเข้าบาดนี้ถ่ายบาดใดปั้นบาดนั้นเมื่อยบาดนี้นะ
เอ้า โดย
เมื่อยหมดเดี๋ยวนี้ก็เจ็บอยู่หักคันมันบ่ถ่ายเบาแล้วมันก็บ่ปวด
โดย
คันถ่ายเบามันบ่ได้ลายนะถ่ายออกเทื่อละน้อยว่าขออนุญาตนำ
โดย
แล้วก็ปวดบาดนี้ตั้งโตปั้นขึ้นจน
ปวดในท้องน้อยหรือบ่แม่นเลยนะ
แม่น
อื
เมื่อยบาดนี้
ม
เมื่อคืนนี่ก็เมื่อยเมื่อยแห้งจนแข้งอันนี้ก็จังคืนนี่ก็ได้
โดย
เมื่อยมันแบบมันเฮาบ่มีแห้งอะนะเฮาพลอยเฮาเมื่อยอะนะวานนี่ก็นอนเบิดมื้อเมื่อวานนี่ก็ได้
โดย อ่ากะทางบ่าวเก้าก็อยากนี่พี่น้องเนาะก็ อยากพาแม่เฒ่าไปกวดแต่ว่าแต่ช่วงนี้ทางบ่าวเก้าก็ยังบ่มีเงินพี่น้องเอ้ยเงินเดือนก็ยังบ่ได้ออกอยู่พี่น้องเอ้ย อ่ายังบ่มีเงินไปหาหมอหาหมอพี่น้องในใจบ่าวเก้าก็อยากพาแม่เฒ่าไปกวดหาหมอพี่น้องแต่ว่ายังบ่มีเงินพี่น้องเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใดดีพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็บ่าวเก้าก็ยอดวิวก็บ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย ก็บ่าวเก้าก็ เมื่อยนำอยากเมื่อยนำแน่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าเรื่องอันอ่าอาการอันเป็นรอยได้ซะแม่เป็นจั่งใดแหน่บัดนี้นะ
เป็นร้อยกับยังบ่หันคือเก่าหั้นแหละ
ยังบ่ทันคือเก่า
แม่น
อื
บ่หันย่างบ่ได้เลยนะย่างบ่ได้
ม เลย
มันมีแต่มึนมีแต่เข่งเข่งแอวเข่งลงมาฮอดพี่แล้วว่าขออนุญาตคือเก่ามันนั่นแหละ
เลยยังคือเก่าเนาะ
โดยก็บ่ใครพี่น้องเพิ่นว่าให้บ่าวเก้าถ่ายเบิ่งแหน่บ่
โดยแม่นแล้ว
โอ้ก็
เนาะ
มันก็บ่ใครพี่น้องเอ้ยพวก เอฟ ซี ก็มันบ่ใครแหละมันยังมึนอยู่คือเก่า
โดยยังมึนยังชาคือเก่าน่ะแม่นเนาะ
มัน แม่นคันว่าเฮาย่างบ่ได้มันก็แปลว่าเฮาก็ส่ำเก่าแหละคันเฮาย่างยังบ่หันหั้นนะตะกี้ก็ย่างเข้าไปอันห้องน้ำก็ได้อยู่เพราะมันมันบ่เป็นเจ็บท้องบัดมื้อวานนี้เพิ่นมาเจ็บท้องอันนี้ใช่แฮงเมื่อยลงอีก
แม่น อืมแต่ว่าก็มีดีขึ้นแหน่จักหน่อยเพราะว่าอันนั้นพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
แม่น
ได้ย่างเข้าห้องน้ำเองได้พี่น้องเอ้ยตอนนั้นน่ะ
ตอนสาวกึมพาไปหั่นก็
ตอนเช้ากึมมาน่ะย่างบ่ได้ตอนนั้นพี่น้องเอ้ยก็บัดนี้เพิ่นก็เริ่มหัดย่างนำแหน่เพิ่นก็แม่เฒ่าบ่าวเก่ากับพี่น้องเนาะเพิ่นก็หัดย่างจ๊อกๆแจ๊กๆแถวนี้แหละ
ไคแน่ แม่น หลังจากว่าอันสาวกึมไปหาพาไปหาหมอมาเนาะพาไปหาหมอมาก็โดนเติบแล้วก็ก็ค่อยย่างค่อยเท่าไม้เท่าหยังไปก็เข้าห้องน้ำก็ได้
เลย เลย
ได้อยู่ก็ว่าดีขึ้นหน่อยนึงหั้นนะคันว่าบ่ดีก็มันก็ก็คือมันดีขึ้นอยู่หั้นนะแต่ว่ามันก็ยังบ่ดีแฮง
อะ อื ม โดยโดยพี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่าบัดนี้
บ่าวเก้ากับพี่น้องเอ้ยก็เป็นแนวนั้นแหละ
เลย
ก็ว่าดีขึ้นก็คันว่าดีก็ผัดบ่ดีคันว่าบ่ดีผัดคือดีนั่นแหละมันหักบ่บ่เซาหั้นนะ
ก็แบบเว้าง่ายกับพี่น้องเอ้ยอ่าพอทุเลามาหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยพอทุเลามาหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
แม่น ถ้าว่าเราบ่มีอันอาการเราบ่เป็นหยังก็คือมันก็สิค่อยดีขึ้นหั้นนะ
พอแต่ว่า เลย
บัดนี้ผัดมาเป็นอีกบัดพอดีเมื่อยอีกเพิ่นแฮงเราก็ลงหั้นนะเราบ่มีแฮงสู้อยู่แล้วหั้นนะ
อืม
เราเป็นคนเมื่อยคนเพลียอยู่แล้วของมันนั่งก็บ่ได้นั่งเฮิงบ่ได้ดอกมีแต่นอน
เลย
นั่งเฮิงนะเพราะแต่ว่ากินข้าวแล้ว
เลย
อดเอากินข้าวแล้วคันลางเทื่อก็คันมันเมื่อยนอนหลายแฮงก็มันเมื่อยมันจมแล้วก็ลุกมานั่งนั่งก็พอแต่ว่าหั้นแหละได้บ่สี่ห้าสิบนาทีประมาณนั้นแหละ
เลย อื
คันมันได้หั้นนะ
ม
แล้วก็นอนมีแต่นอนกับนอนหั้นนะ
แม่เฒ่าบ่าวเก้าก็จักเป็นหยังมีแต่อันโฮมพี่น้องเอ้ยคันเงินคำบัดบ่มีมาโฮมมีแต่พะยาธิพะเยาพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดดี
แม่นแหละแนวนั้นแหละมันก็ก็บ่ดีบ่เซาพี่แลพี่น้องเอ้ยก็พอแต่ว่าอยู่ได้พอแต่ว่าไคแน่นะ
อืมพอทุเลาย่างพอได้อยู่ได้พี่น้องเอ้ย
แม่นยากินก็เบิดแล้วเด้แต่สาวกึมมาให้นั่นก็เบิด
เบิดแล้ว
แม่นเบิดแล้วเบิดบ่เห็นฮอด
อืม เบิดดนแล้วบ่นี่แม่
โดนเติบแล้วนะจนบ่เห็นฮอดแผงฮอดถุงยางมันละจัก
อืม
เด็กน้อยเอาไปทางใดตะกี้ห้อยไว้ในนี่แหละแผงเป้ามันในกกเสาจักลูกหลานเอาไปทางใด
หลานน่ะไปลิ้นเบิด
แม่นกินเบิดแล้วแต่โดนแล้วเนาะแต่ก็หลายเดือนมาแล้ว
อืม
แต่สาวกึมพาไป
มื้อนี้ก็กินแต่ อ่า ยาหักไม้พี่น้องเอ้ยทางแม่เฒ่าเขาก็ได้
ซักยามื้อวานมื้อซืนสองสองเข็ม
สองเข็ม
ซักยาแม่นมันเมื่อยแฮงแล้วก็ซักยาให้เพิ่น
อืมซักพอสู้แรงเรา
แม่นซักยามีแฮงธรรมดานี่แหละเพิ่นแพทย์ในบ้านเพิ่นมาซักให้
โดย เออ
บัดเมื่อยเมื่อยบัดมาซักยาซักยาผัดว่าคือสิมีแฮงแน่แหละผัดว่าผัดเป็นเจ็บท้องน้อยบัดนี้
อืม
เป็นหาก็เป็นเอามื้อวานนี้เจ็บท้องน้อย
สร้างเป็นบัดนี้เจ็บท้องน้อยพี่น้องเอ้ย
แม่น ว่าถ่ายเบา
เจ็บมาได้จักมื้อแล้วแม่
หากะวานนี้ตั้งเป็น
หากะวานนี้ได้มื้อได้มื้อหนึ่ง
แม่น สองมื้อนี้แหละ
สองมื้อนี้เนาะ
โดย
ได้สองมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
มันก็
เมื่อคืนนี้ก็บ่าวเก้าก็
เมื่อยแท้ใดเป็นอันนั้นน่ะเมื่อยแฮงขนาด
เฒ่าไปเฒ่าก็เดิกเติบพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้ก็ได้แม่เฒ่าเจ็บท้องเมื่อคืนก็พี่น้องเอ้ยเนาะ
เมื่อยมันมันบิดมันปวดหั้นนะมัน
อืม
แบบเราถ่ายแล้วพอแต่น้อยหนึ่งหั้นนะ
อืมบ่แม่นว่าเพิ่นฮ้องว่าขออนุญาตนะพี่น้องบ่แม่นเพิ่นฮ้องว่าเป็นเหี่ยวยัดบ่แม่
มีบ่พี่ จังว่านี่แหละแต่เก่าก็มันบ่เคยเป็นหั้นนะมันเป็น
บ่เคยเป็นจักเทื่อ
โดยเป็นอยู่แบบเราคันเราเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแล้วก็มันก็
เออ
คือสมมุติคือตะกี้หั้นเราลกกาดำนาเนาะเราเฮ็ดเวียกหนัก
แต่ตอนคราวยังหันยังแรง
แม่นก็เราย่อไม้ย่อหยังตะกี้หั้นนะเราลกกาลกหยังเบิดมื้อเบิดเว็นน่ะเคยอยู่มันมันเจ็บหั้นนะเราเฮ็ดเวียกหั้นนะอันนี้เราอยู่ดีๆนี่ก็เป็นก็ก็บ่จักนำบ่จักนำเรื่องมันว่ามันเป็นแนวใดหั้นนะเราก็บ่รู้
โดยโดย ก็บ่รู้จักว่าสาเหตุเป็นอิหยังเพราะว่าเรายังบ่ได้ไปหาหมอพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่นมันหักเจ็บตลอดได้ในท้องเดี๋ยวนี้ก็
เจ็บตลอดเจ็บแรงบ่แม่
แม่นหักแต่บ่แฮงคันเราบ่ถ่ายเบานะหักมันเจ็บตลอดนะแบบมันวุ้มๆๆอยู่ใน
เออ สมมุติเราถ่ายเบาแล้วถือว่าเจ็บแรงโลด
มัน
จิ้วโลด
ว่าแต่มันปวดเข้าสิเว้าบ่มันหันเข้าว่าแต่โอ้ยจนเมื่อยนะจนพลอยมื้อวานนี่มัน
เออ โดย
สี่เทื่อเนาะแต่เช้าหาตอนแลงวานนี่นะมันก็ถ่ายถ่ายสี่เทื่อนะสี่เทื่อแล้วก็มันก็บิดคู่บาดถ่ายออกบ่ได้ก็บิดบาดนั้นน่ะเมื่อยบาดนี้
โดย คืออาการเพิ่นอาการเจ็บนี่ก็พี่น้องเอ้ยเพราะว่าถ้าช่วงถ่ายเบามีแต่ช่วงถ่ายเบาแล้วเจ็บหนักพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่รู้จักว่าเพิ่นเป็นหยังก็ทางเราก็ยังบ่ได้พาเพิ่นไปหาหมอพี่น้องเอ้ย
แม่น ถ้าว่าพี่น้องนั่น เอฟ ซี ทุกๆท่านเคยเป็นเคยหยังก็
คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
คอมเมนต์มาหาบ่าวเก้าบอกบ่าวเก้าแหน่เนาะ
โดย
ว่ามันเป็นแนวนั้นแนวนั้นแหละต้องกินยานั่นอันนี้ก็บอกหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย
ถ้าว่ามีแนะนำให้แหน่มันเป็นแนวนี้พี่น้องก็เคยเป็นคือกันบ่
แนะนำให้แหน่พี่น้องเอ้ย โดย
เพื่อน เอฟ ซี ว่าเนาะแต่ละคนก็ เอฟ ซี บ่าวเก้าคอมเมนต์เข้ามาเนาะ
โดย
ก็แม่แม่เฒ่าบ่าวเก้าก็สิเล่าให้ฟังอันว่าโอ้ยแม่เฒ่าบ่าวเก้าลางคนก็เพิ่นก็เว้าก็บ่ได้ให้เพิ่นดอกว่าพี่สังคนเจ็บคนโซเพิ่นว่าเนาะผัดคือว่าหน้าตาผัดยัง
โดย
อันนั้นอยู่ยังสดยังใสลางคนเพิ่นก็ว่าเนาะ
โดย
ก็แม่เฒ่าบ่าวเก้าก็ก็สดใสอยู่พี่น้องเอ้ยหากแต่ว่าพยาธิน่ะมันก็มีในกระโตหั้นนะ
โดย
อันหนึงก็แม่เฒ่าบ่าวเก้าบ่ได้เป็นคนคนน้อยเป็นคนอวบคนใหญ่หั้นแต่เก่าก็ได้
โดยจนเพิ่นยังจ่อยส่ำนี้พี่น้องเอ้ย
แม่น อันนี้น่ะมันยังมันไปสองส่วนแปลว่ามันไปสองสามส่วนยังส่วนหนึ่งในกระโตนี่นะ
โดย
ถ้าว่าแม่เฒ่าบ่าวเก้าอยู่ดีมีแฮงนะแฮงใหญ่เพิ่นคนเป็นกระโตใหญ่หั้นนะ
โดย
ก็อันหนึ่งมาอันสองมาก็แบบว่าเฮาเป็นอยู่หากแต่ว่าเฮาก็ก็เป็นโคเป็นจังหากแต่ว่าเฮากินข้าวได้พี่น้องเอ้ย
โดยปกตินี่แม่เฒ่าก็ถ้าว่าเพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้เป็นหยังอ่าเพิ่นแข็งแรงนี่สิเป็นคนอ้วนพี่น้องเอ้ยว่าง่ายๆก็ได้
แม่นคนอ้วนคนขาว
โดย
คนกระโตเปื้อหั้นนะแต่ว่าอันนี้น่ะขนาดโซ่ลางพี่น้องลางคนก็บ่ได้ติเพิ่นดอกบ่ได้ฮ้ายหั้นนะบ่ได้ฮ้ายก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นคือกัน
โดย โดย
เพิ่นเว้ามาก็บ่ได้ฮ้ายดอก
นะพี่น้องมีความคิดความเห็นจั่งใดก็พี่น้องก็ให้พี่น้องก็คอมเมนต์มาหาทางบ่าวเก้าได้เด้อพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ได้ มีความแนะนำจั่งใดก็มีหืดมียาหยังก็คอมเมนต์มาหาทางบ่าวเก้าแหน่พี่น้องเอ้ยช่วยเหลือทางบ่าวเก้าแหน่ทางบ่าวเก้านี่บ่จักแนวสิปัวแล้วทางแม่เฒ่านี่พี่น้องเอ้ย
ยอมคือกันเบิดแนวหนึ่งแนวหนึ่งเบิดแนวหนึ่งแนวหนึ่ง
ปัวที่ผ่านมาก็จนว่าเบิดไม้เบิดมือแล้วพี่น้องเอ้ยจนว่าเบิดเงินเบิดคำ
แม่น จนเบิด
เบิดดินไร่ดินนา
เบิด
ขายเบิดพี่น้องเอ้ย
รถรางก็ขายเบิด
รถรางขายเบิดแต่กี้ก็พี่น้องเอ้ย
บ่มีที่สั่งน้ำน้ำเป็นนั่นนี่แหละ
ย้อนว่าปัวนำแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย
จนเบิดจนบ่มีไม้มีมือฮอดคุมื้อนี้อันหนึ่งก็เฮาก็เป็นคนบ่มีแน่หั้นนะบัดนี้บัดพอดีมันก็สมมุติขายรถขายนามันก็เบิดแล้วมาปัวปัวไป
โดย ขายมาแต่บ้านเก่าพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
ขายมาแต่บ้านเก่ารถรางจั่งขายเบิดพี่น้องไร่นาตากล้า
ก็ขายไปปัวนั่นแหละไร่นาก็บ่หลายเนาะ
ขายไปปัว
ไร่นาก็น้อยเดียวก็ขายแหละ
เอ้ากินข้าวแล้วบ่แต่เช้ามานี่แม่
ยังทันได้กินข้าวก็ได้
ยังบ่ทันกินเจ้าบ่ทันอยากบ่
ก็คันเว้าให้ยากก็ยากบ่ให้ยากก็บ่ยากแบบให้กินก็ได้บ่ให้กินก็ได้มันเมื่อยหาก็เมื่อยแฮงนี่ละวานนี่แหละ
แบบ อยากบ่แรงเนาะ
มันเมื่อยแล้วมันบ่อยากเข้าบาด
แบบมันอันบ่อยากข้าวพี่น้องเอ้ย
แม่น
ถ้าบ่อยากก็ต้องอดกินนะแม่เอ้ยต้องแบบว่าเรา
กินสิกินอยู่
อ่า เราต้องอดกินบ่กิน
กินสิกินไข่หั้นแหละไข่บ่าวเก้าต้มให้อันนั้นพี่น้องเพิ่น
บ่ได้ <laughs>
เอฟ ซี เพิ่นเอามาฝากเมื่อวานนี่แหละไข่ก็ได้
พอดีทางอาญาเพิ่นฝากมาวานกับพี่น้องฝากมาทางอ่านำภาษีพี่น้องเอ้ย
แม่นผู้ใหญ่เพิ่น แม่น
เพิ่นก็ฝากมาเมื่อวานนี่ก็ฝากมาไข่หนึ่งแตะ
แม่นความ
อ่าซี้นแห้งหมูอ่าซี้นซี้นแห้งนั่นแหละพี่น้องซี้นแห้งมา สิบ มัดพี่น้องเอ้ยแล้วก็มีหนึ่งแก๊สพี่น้องเอ้ยทางว่าก็ขอขอบบุญขอบพระคุณทางอาญาหลายๆเด้อที่ซื้อของอยู่ของกินมาฝากให้น้องก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายขอขอบอกขอบใจหลายๆขอให้อ้ายอยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจขอให้อ้ายร่ำๆรวยๆให้มาส่ำใดขอให้กลับคืนมาหาอ้าวอ้ายร้อยเท่าพันละพันเท่าเด้อสาธุ
เออก็ เออก็คือกันแหละอันนี้ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นคือกัน
โดย
อันนี้ก็เอามาให้บ่าวเก้ากับแม่เฒ่าก็ได้กินคือกันเด้ออ้ายยา
โดย
อ้ายยาบ่
อ้ายยา
เอออ้ายยาเอ้ยขอบบุญขอบคุณเด้อให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงคือกัน
เพิ่นอยู่ต่างประเทศพู้นแหละ โดย
ให้บ่าวเก้ากับแม่เฒ่าก็ได้กินคือกันเพิ่นก็
<laughs>
ลูกกับเพิ่นมั่งเฮือนแล้วเพิ่นบ่มีบ่อนอยู่
โดย
เพิ่นฮ้อมและเพิ่นมันฮ้อน ลูกฮ้อนหลานกลางเว้นแล้วเพิ่นก็มาอยู่นำแม่เฒ่าพี่แหละ
โดย
เพิ่นมานอนแต่กลางคืน
มากินข้าวกินน้ำอยู่พี่พี่น้องเอ้ยทางว่าเขาก็ได้
แม่นข้าวน้ำก็กินอยู่พี่แลงง่ายก็กินอยู่พี่เข้าเพิ่นแล้วเฮือนแล้วซานพู้นแหละเพิ่นจังสิเมื่อกินอยู่เฮือนเพิ่น
โดย
อันหนึ่งมาก็อยู่นำแม่เฒ่านี่แหละ มันบ่หันบ่มังคันคันพ่อนี่ไปตัดอ้อยก็พอได้ลูก
โดย ผัดบ่มีผู้เบิ่งแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย
ได้ลูกมาแต่งข้าวให้กิน
โดย
หากแต่ว่าอันนั้นแต่ว่าเพิ่นนั่นเพิ่นไปตัดอ้อยก็พอได้ถ่ายคลิปดอกวันแต่งข้าวแต่งน้ำให้แม่เฒ่ากินก็ได้
โดย <laughs>
แต่ว่าคัน
ทางว่าก็ก็บ่ได้ค่อยได้อยู่เรือนอยู่ชานพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อก็ไปหาตัดอ้อยตัดแอ้ก็เมื่อวานนี้ทอดได้เจ็บหัวนำแหน่พี่น้องเอ้ย
แม่น คันพ่อ คันพ่อไปแหละลูกอยู่คันลูกอยู่แหละพ่อไปเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนผลัดกันกับพ่อเฒ่าพี่น้องเอ้ยทางว่าก็ได้
คันบ่ไปผัดบ่มีเงินนี่แหละมีเงินมีคำซื้อกิน
แม่นบ่มีเงินซื้อกิน
เมื่อวานนี่ก็ซักยาก็เบิดซักยาสองเข็มก็เบิดเท่าใดห้าสิบพันบ่เข็มหนึ่งเศร้าห้านะก็เบิดห้าสิบพันก็ตัดอ้อยเงินก็เงินตัดอ้อยนั่นแล้ว
แม่น โดย
มาซักยา
ตัดอ้อยตัดแอ้พี่น้องเอ้ย
เว้านำลูกเว้านำเบาเก้าเว้านำนี่โอ้ยเมื่อยเด้ลูกเอ้ยว่าซักยาให้กูแน่แล้วลูกก็ซักยาให้เงินนั่นก็เฮาก็บ่มีลูกว่าแม่เอ้ยว่าได้อยู่ซำนี้ก็ซำใดก็ก็ปัวซำเฮามีนั่นแหละเฮามีซำใดก็ปัวไปเมื่อวานนี่ก็เอามาในธงหันยายาดีเจ็บท้องอะนะ
โดย โดย ถงเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ถงก็ถงจนบ่มีอันหิ้ว
โอ้
เอ้ย
ธงกับพี่น้องเอาให้ได้แม่น้องไอเดียเอาให้ได้ธงก็ได้
แม่น้องไอเดียให้บ่เจ้าบ่
แม่นแต่ปีกกายพูดเพิ่นว่าบ่มีธงแล้วเพิ่นว่าเอาให้เพิ่นเมื่อวานนี่นั่นถามแพทย์ในบ้านเนาะแต่ว่าไปกวดนะบ่ได้ไป
จะปีกายบ่ เลย
มันเฮาบ่มีเงินไป
เพิ่นวางยาให้พี่น้องเอ้ย
แม่นแหละเจ็บแห้งแหละตอนแรงแล้วก็มันบ่เซาหั้นนะแหละบอกแพทย์ในบ้านเพิ่นนั่นแหละมาแล้วโอ๊ยมาเบิ่งให้แหน่ว่าเป็นแนวใดข้อยนั่นเจ็บก็เจ็บก็ดอว่ะ
โดย
ข้อยถ่ายเบาออกแล้วข้อยปวดข้อยปวดจนจนข้อยลอยว่ะนะ
อื
บัดนี้เลยเพิ่นเพิ่นละมาเบิ่งแพทย์เพิ่นละมาเบิ่งเพิ่นละเป็นจั่งใดเพิ่นว่าข้อยก็
ม
ก็เบิ่งได้อยู่ดอกเพิ่นว่าหากแต่ว่าข้อยบ่มีแนวกวดเพิ่นว่าใด
โดยโดย
อืมข้อยก็สิเบิ่งแล้วก็ ข้อยสิเอายาให้กินเพิ่นว่าเอายาให้กินซะก่อนเพิ่นว่านะ
เพิ่นวางยาให้แล้วเพิ่นก็ซักยาให้สองเข็มเลย
แม่นบ่ยานั้นยามีแฮงซักแต่ก่อนหั้นนะหั้น
อ๋อซักยามีแรง
ยานั้นเพิ่นบ่ได้ซักให้ดอก บัดนี้แหละ เล่าให้เพิ่นฟังเพิ่นว่าเป็นแนวใดเป็นแนวนั้นแนวนี้นะถ่ายเบาออกแล้วมันก็แสบก็หยังหั้นน่ะ มันปวด
โดย
เพิ่นละเอายาอันนี้ให้กินเพิ่นว่ากินยาอันนี้ลองเบิ่ง
ยาหยังอันนี้เพิ่นเบิ่งดูแม่ยาหยังอันนี้
ยาอันยาอัมปียานี่ล่ะว่ายาดิ
ยาแก้ปวดพี่น้องน่าจะเป็นยาแก้ปวดพี่น้องอันนี้เนาะ
แม่นจักยาหยังยาอันนี้แหละ
นี่เพิ่นวางยามาให้พี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่าให้กินแนวละสองเม็ด
ยาตัวนั้นเบิ่งดูซั้นน่ะ
คือกันเพิ่นให้กินแนวละสองเม็ดคือกัน
กินแนวละสองเม็ดพี่น้องเอ้ย
แม่น แผงละสิบ
เช้าแลงบ่เพิ่นบอกนี่แม่
แม่นเช้าสองเช้ากับอันสองแลงสองเป็นสี่นะ
โดยโดย
หากยังทันได้กิน
น่าจะเป็นยาต้านเชื้ออันนี้พี่น้องเอ้ยยาต้านเชื้อหรือว่ายาแก้ปวดพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่ฮู้นำเพิ่นแหละเพิ่นเอาให้เพิ่นว่าให้กินตามนี้เพิ่นว่า
กินเช้าแลงพี่น้องเอ้ย
คัน แม่นคันว่าบ่เซาก็เพิ่นว่ามีแต่ไปกวดพู้นแหละเพิ่นว่ามันก็เฮาบ่ฮู้เนาะ
โดยเพิ่นก็แนะนำให้ไปหาทางหมอภายในพี่น้องเอ้ย
มันอยู่ภายใน แม่นเพิ่นก็
ไปกวดเอกซเรย์เบิ่งคักแน่
เพิ่นก็แนะนำให้ไปหาหมอหั้นแหละมันหักแต่เฮาบ่มีเงินแล้วก็เฮาก็อยู่
โดย
เจ็บก็อดอยู่นี่แหละมันบ่มีเงินเฮ็ดได้ซะไปมันก็บ่ง่ายเนาะ
แม่นล่ะ
คันไปหาหมอก็
ต้องเหมารถเหมารางเพิ่นไป
รถเพิ่นก็ว่าน้อยเพิ่นก็เอาบ่น้อยเด้อเพิ่นก็เอาสี่ห้าแสนพู้นใด ค่ารถเพิ่นน่ะ
โดยเพิ่นก็ต้องใช้เงินอ่า
แม่น
แพงพี่น้องครับว่าเพิ่นเหมาไป
คัน คันไปคือคือคือตอนนั้นใครอยู่ผู้ใหญ่เพิ่นเอาให้ไป
โดยไปกับสาวกึมตอนนั้นก็พี่น้องเอ้ย
แม่นก็ ก็เบิดหลายคือกันหั้นแหละหากผู้ใหญ่เพิ่นเอาให้
โดย
อันนั้นก็ เอื้อยเพียล่านะก็เด้อขอขอบบุญขอบคุณบ่ได้ลืมบุญลืมคุณเพิ่นที่เพิ่นยื่นมือเข้ามาหาแม่เฒ่าบ่าวเก้าหั้นนะ
โดย
เอื้อยพีล่าหั้นนะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงให้เพิ่นมั่งเพิ่นมีให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยไปหน้า ให้เพิ่นสุขกายสุขใจเทิงสาวกึมนำแล้วก็สาวหลาย
โดย โดย
เพิ่นที่มาหานั่นก็บ่ได้ลืมบุญลืมคุณเพิ่นดอกก็คิดฮอดเพิ่นอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้
<laughs> คิดฮอดเพิ่นอยู่
<laughs> เพิ่นบ่มาลิ้นนำก็คิดฮอดอยู่ก็บ่ติเพิ่นดอกเพิ่นก็
โดย
เพิ่นก็เวียกหลายหั้นนะ
โดย
เพิ่นก็ว่าอยู่ตอนเพิ่นมาก็ ก็บ่ได้มีเวลามาหาเด้อเพิ่นว่าคันว่าบ่มีอั่นเวียกจำเป็นแล้วบ่ได้มาหาเพิ่นว่า
โดย โดย
ก็บ่ได้ติได้ทานเพิ่นขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นผู้ผู้ผู้คนหั้นแหละ
โดย โดยที่ให้มากำลังใจก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ย
พวก แม่น
อา
ก็เอื้อยเพล่านั่นก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงให้เพิ่นเป็นดินเป็นพรมให้เพิ่นเป็น เจ้าเป็นนายหั้นแหละให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงให้เพิ่นสุขกายสุขใจ
โดยให้ ให้มาส่ำใดไหลกลับคืนมาหาเอื้อยร้อยเท่าละพันเท่าเด้อ
แม่น บ่ได้ลืมบัวลืมคุณเด้อเพิ่นให้มาก็แม่เฒ่าบ่าวเก้าบ่ลืมเลย
โดย
ก็ว่าสิบ่ลืมนี่แต่แม่เฒ่าบ่าวเก้าเกิดได้ใหญ่มานี่ก็บ่เคยมีคนมายื่นมือเข้ามาปานนี้หั้นนะ
โดย โดย
แม่เฒ่าบ่าวเก้าบ่ลืมแม่เฒ่าบ่าวเก้าอยู่ในใจอยู่คิดใส่เอื้อยเพล่าอยู่ก็
โดย โดย <laughs>
ก็เพิ่นก็มาต่ออายุอายืนเฮาก็มาฮอดซุมื้อนี้หั้นนะ
โดย โดย
ถ้าว่าบ่มีเพิ่นยื่นมือเข้ามามื้อนั้นน่ะก็จักสิส่ำใดแม่เฒ่าบ่าวเก้านะ
แฮ่งแย่พี่น้องเนาะ
จักสินั่งมาได้ฮอดซุมื้อนี้หรือบ่หั้นนะ
โดย อาบัดนี้ก็คือแม่ก็สิ
ก็
ทางแม่เฒ่าก็เพิ่นก็สิอันนั้นอยู่พี่น้องเพิ่นก็ให้เพิ่นพักผ่อนนอนก่อนเพิ่นสินั่งโดนก็บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นปวดนั่งหึงก็บ่ได้ปวด
เนาะอะ อะ ลูกก็ขอกลับก่อนเด้อแม่เด้ออะ
อืมเออ
สบายด
ขอีขอบบุญขอบคุณก่อนลูกขอขอบบุญขอบคุณ
สบาย
เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมแม่เฒ่าบ่าวเก้าเด้อ
โด ย
ที่เพิ่นเว้าว่าแม่เฒ่าบ่าวเก้าน่ะเป็นคนสวยเป็นคนงามก็ขอขอบบุญขอบคุณคือกัน
โดย
ลางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจเฮาว่าเฮาเป็นแนวใดเนาะ
โดย โดย
ก็บ่ได้ตีได้ทานเพิ่นดอกขอขอบบุญขอบคุณเด้อ
สาธุ
สบายดีพี่น้องทุกคน
โด ย อา โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทางว่าก็จะได้ลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบพ้อกันระหว่างคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ทำสำหรับคลิปนี้ทางว่าก็ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางว่าก็ให้คลิปต่อๆไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ทางว่าก็ขอขอบคุญและขอบพระคุณทาง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาหาเบิ่งรับชมแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาขอเพิ่นอยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจขอเพิ่นร่ำๆรวยๆพ่อแม่พี่น้องเนาะก็พ่อแม่พี่น้องมีความคิดความเห็นจังใดก็คอมเมนต์มาหาทางบ่าวเก้าได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่บอกบ่าวเก้าได้เด้อพี่น้องเอ้ยว่าจังใดก็ได้หรือว่ามียาการປິ່นปัวจังใดก็คอมเมนต์มาหาทางบ่าวเก้าแน่พี่น้องเอ้ยพอได้อ่าทางบ่าวเก้าบางเทื่อมีเงินก็พอได้ซื้อให้แม่เฒ่าได้กินลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย และครอบครัวนี่ก็เอ่อทางครอบครัวแม่เฒ่าบ่าวเก้านี่ก็จนอันน่ะ ປິ່นปัวจังใดก็ยังบ่เซายังบ่ดีก็พอแต่ทุเลาขึ้นหน่อยหนึ่งตอนที่ไปอ่าไปหาหมอสำหรับอ่าตอนนั้นไปหาหมอกับสาวกึมตอนนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าว่าทางว่าก็ว่าผิดพลาดประการใดทางว่าทางว่าก็ต้องกราบขอโทษและขออภัยนำพี่น้องกันเบิดกันสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนลำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปกระทั่งว่าก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี